สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ ก็มาพบกับผม ลุงใหญ่ของใครบางคน อันแน่ ก็มายืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาออก ใกล้กับใต้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรม รถก็วิ่งมาจากทางฝั่งราชบูรณะ ด้านซ้ายนะครับ ไปแถวแยกพระประแดง พามาดูโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก บริเวณนี้ก็เป็นงานก่อสร้าง ทางวิ่งแบบยกระดับ ระหว่างสถานีราชบูรณะกับสถานีพระประแดง ในช่วงใกล้ๆเชิงสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมฝั่งถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณนี้ก็เป็นงานก่อสร้างทางวิ่งแบบยกระดับช่วงใต้สะพานภูมิพลหนึ่ง ผมจะค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงแถวๆใกล้ๆกับสามแยกพระประแดง ตรงนี้ก็อยู่ในสัญญาที่ห้าช่วงดาวคะนองไปถึงครุใน ก็เป็นงานก่อสร้างที่ผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด โดยผู้รับจ้างในสัญญาที่ห้าในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก กำลังดำเนินงานก่อสร้างทางวิ่งยกระดับ มีการขุดหลุมแล้วก็เริ่มจะหล่อเสาแล้ว ผมเห็นมีเสาขึ้นมาแล้วก็มีเหล็กเสริม ตอนนี้ผมมายืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาเข้า ตรงข้ามกับร้านไทยวัสดุพระประแดง โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ในสัญญาที่ห้า ช่วงดาวคะนองไปถึงครุใน เป็นงานก่อสร้างทางวิ่งและสถานีแบบยกระดับ ก็จะขนานกับเกาะกลางตั้งแต่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน มาจนถึงถนนสุขสวัสดิ์ พร้อมดำเนินงานก่อสร้างสถานียกระดับ ทั้งหมดจำนวนเจ็ดสถานีด้วยกัน อันได้แก่สถานีดาวคะนอง สถานีบางปะแก้ว สถานีบางปะกอก สถานีแยกประชาอุทิศ สถานีราชบูรณะ สถานีพระประแดง และก็สถานีครุใน สำหรับความก้าวหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานโยธาก็ทำได้ สิบเอ็ด จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็จะเร่งก่อสร้างนะครับ และเปิดให้บริการประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เป็นข้อมูลจากเพจ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ตอนนี้ผมก็มายืนถ่ายอยู่บริเวณใกล้ๆกับสามแยกพระประแดง ด้านขวา ก็เป็นถนนสุขสวัสดิ์ในฝั่งขาเข้า รถที่มุ่งหน้ามาจากทางเจดีย์ ผ่านสามแยกพระประแดงมาแล้วจะไปทางราชบูรณะบางปะกอก การจราจรก็เรียกว่าโล่งฉลุย ส่วนในฝั่งกลับกันนะครับซึ่งเป็นฝั่งขาออกช่วงเย็นๆนะตั้งแต่ สี่ห้า โมงเย็นเนี่ยก็จะติดขัดมากๆเลย รถจะมาติดไฟแดงนะครับ ก่อนถึงบริเวณสามแยกพระประแดง พามาชมงานก่อสร้างบรรยากาศล่าสุดเลยในพื้นที่ก่อสร้างของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ในช่วงสัญญาที่ห้าดาวคะนองถึงครุใน เชิงสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม จนมาถึงแถวสามแยกพระประแดง ตอนนี้ก็เริ่มมีการหล่อเสาตอหม้อนะครับขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ชมความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ ในช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าผมจะอัปเดตมาให้ชมเป็นระยะระยะ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่กดสมัครกดปุ่มขอบคุณช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ